สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นี่ก็วันพระเนาะ ก็จะถึงเวลาตีกลองแลงครับว่า นี่แม่ขาวก็จะมาทำวัด อยู่ที่วัด ก็จะมาตีช่วงห้าโมง ช่วงเช้าทุกวันพระ แล้วก็ช่วงห้าโมง ทุกวันพระ ก็จะตีให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นี่ไม้ก็ขาดห้าโมงแล้ว เดี๋ยวเวลาแล้ว
ขาดความอบอุ่นยายขาดความอบอุ่นยายเอ้ยบ่มีตากับยายขาดความอบอุ่นบ่ขันมาได้มาขาดความอบอุ่นเลยสิ่งใดก็เบิ่งวางเบิ่งวางมีแต่นางฟ้าหาเทวดา เอาเสียงเอาคือข่อยจังซี่ เออบุญอยู่กับกะลอเออยาย คือหน่วยบักไม้ล่ะหน่วยใหญ่มันก็สุกก่อนหน่วยน้อยมันค่อย อ่าสาธุสาธุอ่อนลุงใหญ่ใหญ่แข็งแรงเด้อแข็งแรงแข็งแรงนะ
ฮะ พึ่งนี้
ลูกลังมารอบที่แล้ว
นี้กองแรงของเราก็ จบลงไปแล้วเนาะ ตีสามครั้งครั้งละ เก้า แล้วก็ รัวๆ แล้วก็ ตีเพื่อ จะให้ ญาติโยม มาทำวัดเย็น แต่ยังไม่ตีก็ มาแล้ว แค่ตีเพิ่งเสร็จ ก็มาเพียบแล้ว ก็จะตีให้ เอฟ ซี เสี่ยบัวบาน ทุกวันพระเนาะเดี๋ยวหลวงพี่ก็ จะเป็น ผู้ตีให้ เอฟ ซี ของเสี่ยบัว ทุกวันพระ จะตีตอนเช้าช่วงเช้า ตีเป็นช่วงเช้า ช่วงเช้าของวันพระ แล้วก็ จะเป็น ช่วงเย็นกองแรงเนาะ ช่วงเย็น ช่วงเย็นก่อนทำวัด ห้าโมง ปกติที่ บ้านเราเขาจะตี ตีประมาณสี่โมงนะแต่ว่าที่นี่หลวงพ่อบอก ให้เอาห้าโมงสไตล์ของหลวงพี่ ก็ตีสไตล์ของเราไม่ต้องไป เหมือนใคร มาทำบุญวัน วันพระ พวกยายๆก็ พากันมาทำบุญ มาสวดมนต์เย็น ช่วงเย็นเนาะ มาสวดมนต์เย็นกัน หลวงพี่ก็ตี เสียงกลองให้ เอฟ ซี เนาะ หลวงพี่ก็จะเป็นผู้จัดการ ตีทุกวันพระ เอาเนาะ คลิปนี้ ใครรักใครชอบก็คนละไลค์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเด็กหญิงสายฝนด้วยเนาะวันนี้สายฝนของเราไม่ได้มาอยู่ป่าเอาคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาบารมีอาเจียงคชสารปกป้องรักษา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านให้มีชื่อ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 มีเสียงดังเหมือนกับกองเพลใหญ่เนาะมีชื่อมีนามร่ำรวยเงินทองคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพูดผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะหลวงพี่คนลาวพูดไทยไม่ค่อยชัดสวัสดีจ้า